สวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับพบกับ War Tree Observe กับท่านนาวาอากาศเอกสำริดทองอิน ทุกวันศุกร์ครับเวลา 20:30 น.ทางสนธิญาณ story ทุกช่องทางครับ สงครามระหว่างอิสราเอลอิหร่าน ยุติลงชั่วคราวผมต้องเน้นย้ำว่ายุติลงชั่วคราว รบกันแน่ เพราะ โดยยุทธศาสตร์โดยความเชื่อโดยศรัทธาของทั้งสองฝ่ายนะครับ วิธีคิดมันไม่มีทางที่จะ อยู่ ไปต่อกันได้นะครับ ยุโรป เข้ามาสนับสนุน เรียกว่าอิสราเอลอย่างเต็มที่ในขณะที่จีนรัสเซีย ก็ หนุนอิหร่านอย่างเต็มที่จีนขายเครื่องบินรบอันทรงประสิทธิภาพ ให้กับอิหร่านแล้ว ในการต่อสู้ครั้งที่ผ่านมาเนี่ยนะครับต้องเรียกว่าทัพฟ้าอิหร่านเป็นรองอิสราเอล ส่วน รัสเซียยูเครน นะครับ หนักหน่วงขึ้นยูเครนยอมรับครับว่า ในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยรัสเซียโจมตียูเครนอย่างหนักหน่วงที่สุด และตอนนี้สามารถยึดหลายแคว้นเรียกว่ายึดได้ 100% เยอรมัน ยุโรปโดยเฉพาะเยอรมันเนี่ยนะออกหน้า มอบขีปนาวุธพิสัยไกลให้กับยูเครนยุโรป ตอนนี้นะกลัวสงครามแต่ตัวเองก็ไป เรียกว่ากระตุกหนวดรัสเซียอยู่เรื่อย สถานการณ์จะเป็นอย่างไรนะครับ สัปดาห์นี้ ท่านผู้ชมจะได้เห็นภาพที่ท่านนาวาอากาศเอกสำริดเนี่ยจะฉายให้เห็นอย่างชัดเจนครับ อย่างไร ก็ตามแต่เนี่ยนะครับจะ ต้องเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับสงครามโลก แต่ว่าตอนนี้ก็ สนับสนุนสถาบันทิศทางไทยครับ อาราบิก้าเบต้าบีนะครับกาแฟ คุณภาพเพื่อสุขภาพแล้วก็อย่าลืมครับ Candy Tree Plus K2 ตอบปัญหาทุกข้อสนธิญาณใช้เองและก็นี่คือข้อยืนยันจากผู้ใช้จริง
ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL by TSUYOI 1 กล่องบรรจุ 20 แคปซูล ฉลองเปิดตัวสินค้าใหม่ จากราคาปกติ 790 บาท จ่ายเพียง 599 บาท โปรโมชั่นพิเศษ ซื้อ 2 แถม 1 จ่ายเพียง 1,190 บาท แถมส่งฟรี สนใจสั่งซื้อสินค้าโทร 0942369493 หรือ Line @shopsi.store อย่าลืมใส่แอดด้านหน้าด้วยนะคะ
กลับเข้าสู่รายการ สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับท่านนนท์ยังครับ
เป็นไงบ้างครับสถานการณ์สงครามโลกตอนนี้ ดูเหมือนว่านะครับ มันจะเบาบางลงโดยเฉพาะสถานการณ์ระหว่างอิหร่านกับอิสราเอล
คือผมดูแล้วเนี่ยนะครับ หนักขึ้นนะครับ ที่ว่าหนักขึ้นมันไม่ได้หมายความว่า เราบอกจะต้องเกิดสงครามโลกก็ต้องพูดว่าเกิดสงครามโลกอันนี้ไม่ใช่นะครับ คือสงครามระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านที่ผ่านมานี่นะครับ แน่นอนครับต้องยอมรับกันโดยเปิดเผยว่าอิหร่านเป็นฝ่ายได้เปรียบเป็นฝ่ายชนะ เนื่องจากว่าทางสหรัฐทางนี้ขอเจรจายุติสงครามเองนะครับทีนี้ว่าตอนนี้นี่ มีการยุติเนี่ยคือพักรบชั่วคราว ถามว่าทำไมถึงบอกเป็นการพักรบชั่วคราวเพราะว่าทางอิสราเอลก็ประกาศแล้วว่าจะโจมตีอิหร่านต่อไป เพราะว่า ข้อมูลที่บอกว่าไปโจมตีฐานนิวเคลียร์ของอิหร่านนั้นนะเป็นการโจมตีเฉพาะด้านกายภาพด้านภายนอกนะครับแต่ว่าด้าน ศูนย์ปฏิบัติการนิวเคลียร์ของอิหร่านก็ได้เคลื่อนย้ายอุปกรณ์ต่างๆนั้นไปยังที่ที่ปลอดภัยกว่าที่มีการเก็บซ่อนได้ดีกว่าอยู่ที่ หุบเขาอยู่ที่ลึกกว่านะครับเพราะฉะนั้นอิสราเอลยังไม่สามารถทำลายอะไรได้อาจจะทำลายบ้างเพราะโครงสร้างพื้นฐานหน่วยบัญชาการของทหารหรือว่า ด้านเศรษฐกิจบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย และที่สำคัญตอนนี้คือว่าทั้งอิสราเอลทั้งอิหร่านนั้นเตรียมตัวรบกันอย่างเต็มที่นะครับ เราจะสังเกตได้ว่าตอนนี้นี่ ช่วงที่เกิดสงครามเนี่ยครับเครื่องบินก็ไม่สามารถที่จะบินไปยังตะวันออกกลางได้แล้วก็ไม่สามารถที่จะผ่านไปยัง อิหร่านได้บ้างนะครับอิสราเอลได้บ้างนะครับแต่ว่าเครื่องบินจีนเครื่องบินรัสเซียก็บินไปที่อิหร่านอย่างเรียกว่า หลายหลายสิบเที่ยวบินนะครับไม่ทราบว่านำอะไรไปช่วงนี้เราจะเห็นได้ว่าเครื่องบินบรรทุกขนาดหนักเนี่ยนะครับบินไปที่อิสราเอลนี่มากเป็นพิเศษจากทั้งชาติตะวันตกและทั้งจากสหรัฐด้วย ฟันธงกันเลยครับคือเสริมอาวุธไปให้ เหตุผลว่าสงครามระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านที่ผ่านมาเนี่ยครับ อิสราเอลยอมรับว่าคลังอาวุธนั้นหมดเป็นร่อยหรอไปเยอะเพราะว่านอกจากจะโจมตีที่หลายๆพื้นที่นานแล้วกับทีนี้พอมารบใหญ่กับอิหร่านเนี่ยก็ทำให้อาวุธต่างๆนั้นก็ร่อยหรอลงไปมากเพราะนั้นก็เลยเป็นปัจจัยที่ว่าตอนนี้อิสราเอลกำลังเร่งระดม อาวุธจากต่างชาติโดยเฉพาะจากชาติตะวันตกแล้วก็จากสหรัฐมาเพื่อจะเปิดสงครามต่อไป อันนี้ต้องพูดอย่างนี้เลยนะ ต้องพูดอย่างนี้ครับ
ครับผม ก็หมายความว่าสถานการณ์ที่เป็นอยู่ตอนนี้นะครับมหาอำนาจเนี่ยเข้าไปหนุนทั้งสองฝ่าย
ใช่ครับใช่ครับ
มันชัดเจนเห็นว่าทางยุโรปเนี่ยครับก็ขน มีเที่ยวบินเข้าไปเยอะแยะเข้าไปในอิสราเอลตอนนี้
ครับ ใช่ครับใช่ครับ ทั้งขนเครื่องบินเข้าไปแล้วก็ทั้งขนทหารมาวางไว้ที่ไซปงไซปบ้างตั้งแต่ช่วงกำลังรบกันและก็ช่วงแม้กระทั่งสงครามยุติในขณะนี้นะครับ การเคลื่อนไหวกำลังพลด้านของทหารของทั้งสองฝ่ายนี้ยังไม่หยุดนิ่งนะครับ ใช้คำว่ายังไม่หยุดนิ่งนะครับแล้วก็จะคือพร้อมรบใหญ่อย่างเต็มที่นะครับถึงขนาดมีการปล่อยข่าวว่าตอนนี้อิหร่านก็เตรียมที่จะปิดช่องแคบฮอร์มุซด้วยนะสภาก็
ครับผม
โอเคมาเรียบร้อยแล้วลงมติมาเรียบร้อยแล้วอันนี้นะครับ
ครับ แต่ก่อนที่จะปิดช่องแคบฮอร์มุสเนี่ยนะฮะ ล่าสุดเนี่ยนะครับ เรียกว่าผู้บัญชาการกองทัพอากาศ ของอิหร่านเนี่ยออกมาเปิดเผยเองนะ ว่าตอนนี้นะสั่งซื้อเครื่องบิน J-14 40 ลำ และจีนส่งมอบทันทีเลยนะ แล้วก็มีอะไรนะขีปนาวุธนะครับ PL-15 เนี่ย
ครับ
ที่ใช้ตอนที่ปากีสถานล่ออินเดียเนี่ย
ครับ
เพราะตอนโจมตี ของอิสราเอลครั้งที่ผ่านมากองทัพอากาศอิหร่านสู้ไม่ได้เลย
ใช่ครับครับ ผมว่านี่เป็นปรากฏการณ์ใหม่ของต้องใช้คำว่าของชาติในตะวันออกกลาง แล้วก็เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าชาติตะวันตกคิดไม่ถึงที่ว่าคิดไม่ถึงเพราะอะไรว่าเดิมทีนั้นนะครับอิหร่านก็บอกว่าจะซื้อเครื่องบิน J-10 ของ จีนนะครับ จะซื้อนะครับซึ่งเราก็หลายฝ่ายคาดการณ์ว่าคงจะต้องใช้เวลาประมาณสัก3 เดือนหรือ6 เดือนไปอย่างน้อยนะครับแต่ปรากฏอยู่ๆในจีนส่งมาให้เลยนะครับ ส่ง
40 ลำ
มาให้เลยนะครับ ถ้าเราเปรียบเทียบอย่างเป็นธรรมนะครับว่าเครื่องบิน J-10 ของจีนนี่นะครับ หนึ่งลำนี่นะครับ เทียบได้กับเครื่องบินของชาติตะวันตกบางรุ่นนะครับ เกิน5 ลำ
ตอนนี้นะประสิทธิภาพนะครับ
นะครับเกินประสิทธิภาพเพราะว่ามีการระบบการทำลายล้างระบบการป้องกันมีทั้งแนวตั้งแนวนอนแนวดิ่งแล้วก็ มีความสามารถในการที่จะไปหยุดยั้งระบบป้องกันของ เครื่องบินของข้าศึกได้ซึ่งก็ปรากฏมาแล้วที่การรบระหว่างอินเดียกับปากีสถาน ทีนี้ผมจะมีข้อสังเกตอย่างนะครับว่าการที่อิหร่านสั่งซื้อเครื่องบินจากจีนนี่นะครับ สั่งซื้อ อย่างเป็นทางการนะครับซึ่งก็เมื่อประมาณสักประมาณ ต้นเดือนปลายเดือนที่แล้วนะครับช่วงกำลังรบกันนะครับเพื่อจะยุติสงครามกับอิสราเอลเมื่อไม่กี่วันนะครับ แล้วจีนส่งมาทันทีเนี่ย40 ลำเนี่ยนะครับ เท่ากับว่าทั้งจีนและอิหร่านนี่มีการประสานงานความร่วมมือกันมาแล้ว และผมอยากจะให้ข้อสังเกตอย่างนะครับว่าการที่จีนส่งเครื่องบิน ชั้นนำเนี่ยครับให้กับอิหร่านเนี่ย หมายความว่าต้องส่งทั้งนักบินทั้งครูฝึกสอนไปให้กับอิหร่านด้วยครับ เพื่อว่าตอนนี้ทหารจีนก็ต้องไปอยู่ที่อิหร่าน อย่างต่ำนี่นะครับไม่ต่ำกว่า200 นายครับ ผมฟันธงกันเลยครับ ย้ำนะครับว่าทหารจีนต้องมาอยู่ที่อิหร่านนี่อย่างต่ำ200 นายเพื่อสอนเพื่อฝึกสอนเพื่ออะไรต่างๆมากมายนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยถือว่าจีนเนี่ยกระโดดร่วมมาแล้วเท่านี้ยังไม่พอนะครับ ข่าวมาอีกนะครับว่า รัสเซียก็จะเร่งส่งเครื่องบินซู 35เนี่ยให้อีกประมาณ30 ลำ ถ้าว่าตอนนี้ศักยภาพของกองทัพอิหร่านซึ่งเดิมทีนี่ก็เรียกว่ามีไปลองชาติตะวันตกไปลองอิสราเอลนี่ด้านกองทัพอากาศตอนนี้ก็สามารถเรียกว่าจะ ไต่ระดับ ใช้คำว่าสูสีแล้วกันนะครับ
ใกล้เคียงขึ้นมาแล้ว
ใกล้เคียงครับในด้านปริมาณเนี่ยอาจจะไม่ลองบ้างแต่ว่าในด้านประสิทธิภาพเนี่ยผมว่า ไม่ไปลองใครนะครับเพราะนั้นจึงเป็นสิ่งที่ผมคิดว่าชาติตะวันตกต้องคิดหนัก แล้วไม่ว่าจะเป็นสหรัฐก็ดีอิสราเอลก็ดีหรือหลายชาติก็ดีต้องคิดแล้วว่า จีนดำเนินนโยบายอย่างนี้นะครับก็เป็นที่แน่นอนแล้วว่า จีนทั้งจีนและรัสเซียนั้นไม่ทิ้งอิหร่านแน่นอนและที่ผมพูดยืนยันกับทุกท่านมาแล้วนะครับว่า รัสเซียให้อิหร่านแพ้ไม่ได้ จีนให้อิหร่านแพ้ไม่ได้ เป็นคำพูดที่ถูกต้องนะครับ อันนี้ก็ขอสรุปแค่นี้ก่อนนะครับ
ครับ ท่านผู้ชมครับ อีกข่าวนี้ไม่ใช่ข่าวลือนะ
ครับ
คือหมายความว่าอิหร่านเนี่ยถ่ายทอดสด
ครับ
ในพิธีรับมอบเครื่องบิน
ใช่ครับ
นี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะ วันนี้เนี่ยนะครับ อิหร่านนะครับมีศักยภาพ ที่สูสีใกล้เคียงในแง่ของการรบทางอากาศแล้ว
ครับครับครับ
โอ้ครั้งที่แล้วนะถูกโจมตีอยู่ฝ่ายเดียวอะนะ
ใช่ครับ
ก็ต้องตามดูแล้วครับและที่เป็นสาระสำคัญนะครับ ไอ้ ขีปนาวุธ PL-15 เนี่ยนะ
ครับ
มันยิงได้300กิโลนะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับยิงในเขตของประเทศตัวเองก็ยิงก็ข้ามประเทศได้
ครับ
<laughs> เหมือนที่ปากีสถานยิงในเขตปากีสถานแต่ว่าเข้ามาที่อินเดีย
ครับเพราะนั้น
<laughs> ครับครับ
อิหร่านกับอิสราเอลไกล
ครับครับ
ประมาณเท่าไหร่นะฮะ
ประมาณ 2,100 กิโลเมตรแต่ว่าอันนี้ไม่ใช่ปัญหาครับก็บินเข้าไปที่อ่าวเปอร์เซียแล้วก็บินโฉบมาโจมตีได้ <laughs> ไม่ใช่เรื่องยากครับ
เพราะนั้นระหว่าง
ครับครับ
ที่ยิงขีปนาวุธไป
ครับครับ
นะเครื่องบินก็ไปอีกทางหนึ่ง
ใช่ครับ
ไอ้ฝ่ายป้องกันแต่เมื่อก่อนเนี่ยมันไปแต่ขีปนาวุธอย่างเดียว
ใช่ครับใช่ครับ
ก็แสดงว่า ในแง่ทางยุทธศาสตร์เนี่ยตอนนี้ถือว่าอิสราเอลเป็นรอง
ครับ คือถ้าพูดถึงถ้าอิสราเอลเนี่ยไม่ได้รับ คือต้องเข้าใจอย่างสรุปอย่างง่ายๆครับว่าสงครามระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านก็คือสงครามระหว่างสหรัฐ อิสราเอลรบกับอิหร่านนะครับ แต่ว่าสหรัฐก็ยังไม่กล้าที่จะไปทุ่มมากว่าถ้าทุ่มมาแล้วก็จะเป็นผลเสียกับตะวันภูมิภาคตะวันออกกลางหลายอย่างและสงครามก็จะบานปลายคือเป็นสงครามที่สหรัฐพยายามขีดวงจำกัดไว้นะฮะขีดวงจำกัดไว้คือขยายไม่ได้ขยายนี่ ความเสียหายเกิดขึ้นมหาศาลและจะยิ่งกว่าสงครามโลก นะครับแต่ว่าผมคิดว่า คงหยุดยั้งไม่ได้นะครับ ที่ผมบอกหยุดยั้งไม่ได้เพราะอะไรเพราะว่าครั้งนี้อิหร่านเตรียมตัวนี่พร้อมรับศึกเต็มที่นะครับ อิหร่านตอนนี้ต้องพูดว่าไม่ได้เตรียมตัวสู้กับอิสราเอลนะครับเตรียมตัวสู้กับสหรัฐ
และพันธมิตร
ขอฟันธงอีกครั้งนะครับว่าอิหร่านตอนนี้ไม่ได้เตรียมตัวสู้กับอิสราเอลนะครับอิหร่านเตรียมตัวสู้กับสหรัฐครับ
และพันธมิตรด้วย
โดยมีรัสเซียและจีนหนุนหลัง
ไม่พันธมิตรของสหรัฐด้วยคือพวกนาโต้พวกยุโรปตอนนี้เยอรมันก็
ครับ
ส่งอาวุธให้กับอิสราเอลเหมือนกันนะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ ตะวันออกกลางตอนนี้ผมคิดว่าน่ากลัวมาก
หนัก
ครับน่ากลัวมาก
แล้วที่ท่านพูดเมื่อสักครู่ว่าอิหร่านจะปิดช่องแคบเฮอร์มุสเนี่ย คิดว่าปิดแน่นอนไหมครับเพราะตอนแรกประกาศขึงขังเลยนะว่าเอ้ยจะปิดแล้ว
คือ อันนี้เป็นแผนอยู่ในเป็นแผนที่อยู่ในแผนการตอบโต้อยู่แล้วนะครับ ถ้าลบกันต่อไปบานปลายเนี่ย ผมให้เวลานะครับว่าถ้าสงครามระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านที่รบกันเมื่อสัก2 สัปดาห์ก่อนนะครับ ถ้ารบ ยืดเยื้อไปสักประมาณสัก10 วันนะครับอิหร่านปิดช่องแคบฮอร์มุซแน่นอน
อ๋อครับผม
เพราะว่าประกาศไปแล้วแต่ครั้งนี้คือเตรียมการถ้ารบหนักก็ต้องปิดนะครับ
ปิดทันที
ถ้าปิดผมว่าโลกเราก็คงจะ เหมือนโดนน็อกแล้วครับ
ผู้เชี่ยวชาญเขาบอกว่าวิธีปิดง่ายเลย
ครับครับ
ระเบิดเรือ
ครับ
สินค้าลำหนึ่ง
ลำหนึ่งก็ปิด
ขวางเลย
ถึงขนาดตอนนี้ก็บอกว่าตอนนี้ทางอิหร่านก็เตรียมทุ่นอะไรต่างๆไปเตรียม เรียบร้อยหมดแล้ว คือช่องแคบฮอร์มุซนี่สงครามที่ตะวันออกกลางครับ ถ้าบานปลายขึ้นมาเมื่อไหร่หรือถ้าอิหร่านรบหนักกับสหรัฐครับ ช่องแคบฮอร์มุซนี่ปิดแน่นอน
ครับ
ปิดแน่นอนนะครับ
และ ศึกรอบใหม่ท่านว่าฝ่ายไหนเริ่มก่อน
ผม เชื่อว่าตอนนี้นี่นะครับ ถ้าให้น้ำหนักตอนนี้นะครับอิสราเอลตอนนี้ก็เหมือนกับว่า ไม่มีทางเลือกเลย ต้องโจมตีอย่างเดียว
ต้องเปิดศึกก่อน
ต้องเปิดสก่อนเหตุผลเพราะว่า ในเมื่อทางอิหร่านประกาศว่าจะพัฒนาโครงการนิวเคลียร์ต่อไป ก็คงจะยอมไม่ได้ เพราะถ้าอยากมีนิวเคลียร์ก็เหมือนกับอิสราเอลก็
หนักอะ ก็แสดงว่า
<laughs> นะครับก็ครับ
ถ้าเปิดกันอีกเนี่ยนะ
ครับ
โอ้โหไอ้มหาอำนาจก็เปิดหน้าแล้วโอ้โหมันน่ากลัวมากอะ
ครับนี่แหละครับผมก็เชื่อวันว่า ถ้าพูดไปไกลสงครามโลกเนี่ยคงจะอีกไม่นานนะครับ
ใกล้แล้วนะฮะ
<laughs> พูดเรื่องงานนะครับ
เอาไปทางฝั่งรัสเซียยูเครน
ครับ
นะครับเป็นไงบ้างเนี่ย รัสเซียโจมตีอย่างหนักเลยนะไอ้นี่ยูเครนออกมายอมรับเองเลยนะว่าโดนหนักมากตอนนี้
ครับ คือต้องยอมรับก่อนนะครับว่าสงครามที่ยูเครนนี่นะครับ เป็นสงครามที่บั่นทอนเสถียรภาพของโลกพอสมควรนะครับ เศรษฐกิจของบ้านเรา ที่ประสบปัญหาทุกวันนี้ส่วนหนึ่งก็มาจากสงครามที่ยูเครนนะครับเพราะว่าเขามีการตอบโต้กันในสงครามเศรษฐกิจแล้วก็ส่งผลกระทบไปหลายๆอย่างนะครับจากมาอำนาจก็เศรษฐกิจก็ทรุดนะครับก็สุดท้ายก็หาทางมาตรการต่างๆมาดำเนินการเราก็ได้รับผลกระทบไปด้วยถึงตอนนี้สหรัฐก็จึงถอยนะครับเมื่อสหรัฐถอยรัสเซียก็ต้องลุกสิครับ แล้วก็ให้นาโต้นี่ออกหน้าใช่ไหมครับ
ครับ
นาโต้เองตอนนี้เนี่ยประกาศเลยนะครับว่า พร้อมรบกับรัสเซีย ไม่ไว้ใจกับรัสเซีย นำเสริมเซเลนสกี้ยังประกาศเลยนะครับว่า รัสเซียนี่มีแผนจะบุกนาโต้ พูดครับว่าจะยุให้ รบกันนะครับ ทีนี้รัสเซียเนี่ยครับก็ประกาศเลยว่าจะยังไม่บุกนาโต้แต่ว่ารัสเซียตอนนี้นะครับได้ดำเนินกลยุทธ์ที่ว่า ยึดแคว้นต่างๆนะครับซึ่งอยู่ทางที่มี ชาวยูเครนที่พูดภาษารัสเซียครับ ในซีกตะวันออกครับซึ่งมีพื้นที่ประมาณสัก 120,000 ตารางกิโลเมตรนะครับอย่างเช่นแคว้นลูฮันเป็นต้นนะครับ จะยึดให้เบ็ดเสร็จทั้งหมด
ครับ
ยึดให้เรียบร้อยเพราะว่ารู้ว่าตอนนี้สหรัฐก็ชะลออาวุธให้กับยูเครนแต่ก็เป็นที่น่าสังเกตอย่างนะครับว่า นาโต้ตอนนี้ก็ได้เปิดเกมรุกรัสเซียบ้างพอสมควรนะครับ ที่เปิดเกมรุกกับรัสเซียเพราะว่าเยอรมันก็ให้ ขีปนาวุธนะครับ กับยูเครนนะครับเป็นขีปนาวุธพิสัยไกลมีระยะการยิงได้เกิน500 กิโลเมตรนะครับให้แล้วนะครับเดิมทีเนี่ยชะลอไประงับไประงับไปอะไรต่างๆก็ตอนนี้ก็ตัดสินใจให้ประการที่2คือตอนนี้นะครับ ชาตินาโต้เนี่ยนะครับได้เคลื่อนกำลังทหารเนี่ยไปที่เหนือของสแกนดิเนเวียนะครับไปทางอาร์กติก เคลื่อนไปเพื่ออะไรเคลื่อนไปเพื่อเตรียมถล่มรัสเซียถ้าเกิดนั่นเข้ามาเพราะว่า ทางนั้นเป็นจุดออกของรัสเซียนะครับเพราะรัสเซียจะส่งกำลังมาทางเขาเรียกว่าทาง ทางข้างล่างมากแต่ทางโซนนี้ ไม่เคยมีนะครับ ทางนาโต้ก็เคลื่อนกำลังไปตอนนี้ชาตินาโต้หลายประเทศนะครับได้ฟื้นการเกณฑ์ทหารแม้กระทั่งเกณฑ์ทหารหญิงด้วยนะครับ เพื่อเตรียมรบกับรัสเซียอย่างเดียวเพราะไม่ไว้ใจรัสเซียอันนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงในขณะนี้และเป็นเขาเรียกว่าเป็นการกระทำที่ในเชิงรูปธรรมที่เห็นอย่างชัดเจนนะครับ อย่างก็ตามผมก็คิดว่า สงครามที่ ยุโรปเนี่ยครับระหว่างรัสเซียกับยูเครนนี่ ถ้าผมมองโลกในแง่ดีนะครับถ้ารัสเซียยึดอยู่แคว้นต่างๆของยูเครนได้อย่างเบ็ดเสร็จนะครับประมาณสัก 4-5 แคว้นนี่ครับ อาจจะเป็นการเจรจากันได้แต่อันนั้นเป็นความหวังนะครับเป็นความหวังแต่คิดว่า คงยากที่ว่าคงยากเพราะว่า ทางนาโต้เองก็คงจะไม่ยอมให้ยูเครนเสียอะไรต่างๆมาแล้วทางยูเครนก็ดิ้นเต็มที่นะครับ แล้วที่ผ่านมาเนี่ยครับทางยูเครนยอมรับเลยว่า ถูกรัสเซียโจมตีอย่างหนักที่สุดใช้ขีปนาวุธ การทำลายล้างสูงโดนการทำลายล้างสูงครับหนักหลายตันเลยนะครับทำลายยูเครนนี่ทั้ง รถทั้งอาวุธปัจจัยทางทหารนี่เสียหายเป็นจำนวนมากนะครับมูลค่านี่เป็นหลัก ระดับพันล้านเลยนะครับซึ่งถือว่าเป็นการโจมตีที่หนักที่สุดในรอบ3 ปีอันนี้ทางยูเครนยอมรับยูเครนก็ในการตอบโต้ในการยิงโดรนเนี่ยไป ใส่หน่วยทหารของรัสเซียที่เมืองเคิร์นก็ทำให้ผบ.ทหารเรือของรัสเซียนี่เสียชีวิตก็จะเป็นตัวเร่งให้สงครามนี่มีความรุนแรงมากขึ้นนะครับ การรบที่ยูเครนนะครับเราต้องถือหลักง่ายๆนะครับว่า รัสเซียรุกหนักให้เต็มที่ นาโต้คือตั้งรับ เท่าที่ทำได้ นะครับอันนี้คือสงคราม ที่ยูเครนณวันนี้นะครับ แต่ผมก็ยังยืนยันเหมือนเดิมนะครับว่า ถ้าจะยุติสงครามที่ยูเครนนะครับ รัสเซียก็ต้องยิงนิวเคลียร์ไปที่ยูเครนแล้วเปิดเจรจากับนาโต้อันนี้ สำเร็จแน่นอนนะครับ
ครับแต่ท่านครับก่อนหน้านี้มันมีข่าวนะ
<laughs> แน่นอนนะครับ ครับ
ว่าเส้นทางทางอาร์กติกเนี่ยนะ
ครับ
รัสเซียบุกเบิกเส้นทางนะแล้วก็ส่งกองทัพขึ้นไปเหมือนกันนะตอนนี้
ใช่ครับส่งเข้าไปครับ
ก็แสดงว่ามันเป็นพื้นที่หนึ่งที่มาเผชิญหน้านะ
ครับครับ
ไม่ได้หมายความว่านาโต้พร้อมจะมาโจมตีรัสเซียนะแต่เหมือนรัสเซียเนี่ยกำลังเปิดทาง
ครับ เปิดทาง
รุกเข้าไปในยุโรป
นาโต้ ก็ไปคุมวิธีหนึ่งนะไปคุม
เพราะแสดงว่าในแง่ของข้อเท็จจริงเนี่ยมันมีการเตรียมการ ระหว่าง
เตรียมรบกันนะครับ
นาโต้ กับรัสเซียเนี่ย
ครับครับครับ
มันถือว่าแนวรบทุกแนวรบตอนนี้มันขยายเผชิญหน้ากันหมดอะ
ใช่ครับแล้วทางทรัมป์เองก็บอกแล้วว่าตอนนี้ก็ไม่อยากเจรจากับทางปูตินแล้ว
ไม่อยากคุยกัน
เพราะปูตินยื่นเงื่อนไขมาสูงเหลือเกินทรัมป์ก็ไม่อยากเจรจาอย่างคือว่าทรัมป์เองก็บอกแล้วว่าตอนนี้จะช่วยยูเครนแต่อาจจะช่วยไม่เต็มที่แต่ก็หนุนยูเครนนะครับ
ครับ ครับ
ครับ
ดูแล้วทั้งสองทางเนี่ย เป็นไง มันจะนานไปอีกปีสองปีหรือว่า ไม่นานนี้สงครามโลกเนี่ย
คือสงครามเนี่ยนะครับสงครามนี่ผมอยากจะเรียนนะครับว่าถ้าพูดถึงสงครามโลกเนี่ยตอนนี้เกิดแล้วนะครับ ที่ว่าเกิดแล้วเพราะว่าหนึ่งมีการใช้อาวุธหนักมหาอำนาจกระโดดเข้ามาอย่างเต็มที่อันนี้เกิดแล้วเพียงแต่ว่ายังไม่เคลื่อนกำลังรบเข้าประจันหน้ากันนะครับ แล้วก็รู้ว่าใช้นิวเคลียร์หรือว่าตะลุมบอลกันอย่างเต็มที่ถึงขนาดว่าชาติมหาอำนาจเสียหายตอนนี้รัสเซียถูกโจมตีใครจะคิดครับว่ารัสเซียในรอบ 60-70 ปีในรอบ100 ปีนะครับจะถูกชาตินาโต้ถูกพวกชาตินาโต้สหรัฐและก็ยูเครนครับโจมตี ยึดพื้นที่ได้เป็นพันตารางกิโลเมตรใครจะคิดครับเกิดขึ้นแล้วนะครับใครจะคิดครับว่าจีนนะครับจะให้การช่วยเหลือหลายๆประเทศที่ เป็นปฏิบัติกับชาติตะวันตกและครั้งนี้ครับเปิดหน้าช่วยอิหร่านอย่างเต็มที่ และทหารจีนอยู่ในอิหร่านอย่างแน่นอนครับอย่างน้อยก็นักบินไม่ต่ำกว่า200 นายครับ
ไปช่วยฝึกการใช้เครื่อง
ช่วยฝึกการบินช่วยควบคุมแรงต่างระบบต่างซึ่งต้องใช้เวลา
ครับ
เป็นปีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้มหาอำนาจเขาเปิดหน้าสู้กันแล้วเต็มที่ และผมมองไกลไปถึงขั้นที่ว่า ถ้าเกิดสงครามโลกขึ้นมานะครับเขามีการประเมินกันนะครับว่า จะมีประชากรโลกลูกคู่สงครามเสียชีวิตประมาณเท่าไหร่นะครับ ผมเคยคิดคำนวณนะครับจากสงครามจะหนักไปเบานะครับ ถ้าเกิดสงครามโลกครั้งที่3ขึ้นมาเนี่ยครับ เชื่อว่า พลโลกของเรานะครับ จะเสียชีวิตไม่ต่ำกว่า 2,000 ล้านคนครับ
จาก 7,000 ล้าน
ครับไม่ต่ำกว่า 2,000 ล้านคนนะครับ
ครับก็ มันเป็นเรื่องมหาอำนาจขอให้ประเทศไทยรอดนะ
ครับ
ก็ ท่านก็ให้ข้อมูลก็ต้องถือว่าเป็นข้อมูลที่ชัดเจนมากนั่งฟังก็ตื่นเต้นมากนะครับไม่ใช่ตื่นเต้นอะไรมันเห็นภาพนะครับว่า สิ่งที่จะเกิดขึ้นในวันข้างหน้าเนี่ยมันน่ากลัวจริงๆท่านผู้ชมครับ มหาอำนาจนะครับ เผชิญหน้ากันแล้วนะครับ ไม่ใช่แบบซ่อนเร้น การที่จีน นะครับส่งเครื่องบินให้อิหร่านเนี่ยไม่ใช่อยู่ๆนึกจะส่งมอบแล้วได้เลยนะเหมือนเราจะซื้อ F-16 สมัยก่อนนะ
ใช่ครับ
เราจะต้องส่งไปฝึก6 เดือน
ใช่ครับ
นะครับปีหนึ่งเพื่อให้การใช้อย่างมีประสิทธิภาพ
ใช่ครับ ครับครับ
สูงสุด
ใช่ครับ
ไอ้นี่ก็แสดงว่า เขามาสอน กันมาเป็นปีแล้ว
ครับใช่ครับ
เพราะอยู่ๆส่งเครื่องบินมาแล้วเครื่องบินพร้อมรบอ่ะ
ใช่ครับ <laughs> ใช่เลยครับ
นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ชัดเจนที่สุดนะครับว่า
ครับ
มหาอำนาจจะเล่น กัน อย่างแน่นอนนะครับ ในรัสเซีย กับยูเครนก็เช่นเดียวกันนะครับ เราท่านทั้งหลายจะต้องเตรียมตัวอ่ะแล้วส่วนประเทศไทยล่ะครับตอนนี้เป็นไง
ครับเมืองไทยตอนนี้ก็ผมก็อยากจะพูดนะครับว่า เป็นครั้งแรกในรอบหลายหลายสิบปี ซึ่งผมดูแล้วการเมืองไทยก็กลับหัวกลับหาง ที่ว่ากลับหัวกลับหางเพราะว่า คนส่วนใหญ่ก็ไปเชียร์ทหารนะครับ ก็เป็นที่เรื่องที่แปลก เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างยังไม่น่าเชื่อนะครับ แต่ผมจะให้ข้อสังเกตอย่างนะครับว่าตอนนี้ สหรัฐก็จะมาซ้อมรบกับเราทางเรือ จีนก็จะมาซ้อมรบกับเราที่ กับกองทัพอากาศนะครับ ไทยเรากำลังเนื้อหอมนะครับ ใครจะมาใครจะไปนั้นไม่ใช่เรื่องสำคัญ ข้อสำคัญคือเราต้องพึ่งตัวเองให้มากเราต้องเสริมสร้างอาวุธให้มาก นะครับอันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากที่สุด ล่าสุดนะครับ ผู้นำของเบลารุสนะครับมาที่พม่าครับ ให้การช่วยเหลือพม่าในหลายๆด้าน เบลารุสคือแนวหน้าของรัสเซียนะครับ รัสเซียเคยประกาศแล้วว่าจะติดตั้งขีปนาวุธติดตั้งนิวเคลียร์ที่พม่า เรื่องเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องที่ว่าเป็นเรื่องไกลตัวเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเกินไปเพราะนั้นเนี่ย ผมกับท่านสัญญาณนำแดงเรื่องสงครามโลกหรือสงครามต่างๆนี่ไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันไม่ใช่เรื่องว่าเป็นเรื่องไปมโนไปเองต่าง เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองในปัจจุบันเพราะฉะนั้นขอให้พวกเราเนี่ย มีความตื่นตัวและเข้าใจนะครับ ที่สำคัญก็คือว่าเราต้องเตรียมพร้อม และผมก็ยินดีนะครับที่ว่าเราเนี่ยให้คนไทยตอนนี้ให้การเชียร์ทหารมากนะครับจะปกป้องเขากับเขมรอะไรแล้วแต่ว่าเราก็ เทใจให้กองทัพนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีแต่เทใจอย่างเดียวไม่ได้ครับเราต้องเสริมให้ได้งบประมาณบ้างให้มาซื้ออาวุธที่ทันสมัยบ้าง พอสมควรนะครับอันนี้ไม่ใช่ว่าจะต้องทุ่มเทไปเต็มที่ก็ ผมก็ยังไม่เสมอนะครับและอย่างคือว่า สิ่งสำคัญก็คือว่าเราต้องเตรียมพร้อมนะครับสงครามโลกเกิดแน่นอนครับมันไม่มีทางหลีกเลี่ยงได้ครับ อันนี้ก็ขอฟันธงง่ายๆนะครับ
ครับผม ก็ ขอบพระคุณท่านมากครับสำหรับวันนี้
สวัสดีครับ
ท่านผู้ชมครับ เราต้อง ตื่นตัวนะครับมหาอำนาจเปิดหน้ากันอย่างชัดเจนในการเข้าหนุนสงครามไม่ว่าจะเป็นที่อิหร่าน อิสราเอลกับรัสเซียยูเครนเนี่ยนะครับ มันดูท่าจะ หลีกเลี่ยงไม่ได้อย่างแน่นอน ส่วนประเทศไทยเรานะครับ ติดตามวันเสาร์นะชัดครบจบจริง จะขยายความให้ฟังนะครับว่าการปฏิวัติ คาร์เนชั่น คืออะไร ถึงเวลา แล้วที่ทหารกับประชาชนจะต้องจับมือกันเปลี่ยนแปลงประเทศไทย สำหรับวันนี้ลาแล้วครับสวัสดีครับ